อันนี้นะกองที่ปอก
จ้ะ
กี่กี่องค์มันวะ
อืมอุ้ยเมื่อวานก็บวชกี่รูปนะ เมื่อวานเมื่อวานกี่รูปคะ
สาม
หกสิบสามพระ
ตัดปอยผมอยู่ที่หน้าโบสถ์วัด
เช็คสนใจ
พระธรรมกายโทชิงะนะคะ
สนใจเอาสักพรรษา
นุ นุก็จะภาษาโกนมา
หน้านะ
ผมไม่ต้องโกน
แล้วไม่ต้องมา
โกนไม่รอแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
โกนมาแล้วเนี่ย
พร้อมค่ะงั้นนั่งต่อเลยไหมคะ
นั่งต่อเลย
นั่งต่อ
เดี๋ยวให้ท่านสาผมให้ตรงคิวเลย
ญาติโยมไม่ต้องมาตัดเลยตัดมาพร้อม มาครั้งแรกไม่เคยไม่รู้นะ
อืมนี่
กี่ปีแล้วเนี่ย
นี่โบสถ์โบสถ์โบสถ์ คือทำโบสถ์หิน
ไอ้ชุดทั้งทางบ้านเราไอ้วัดโนนมามี
มีเมื่อวานเขามาเมื่อวานกันหมดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ตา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 
สาธุ สาธุ